ได้ โอ้น้ำแข็งอ่ะ
เดี๋ยวไทม์ท้าอะไรเนี่ย
ไอ้บักเก็ตให้
อ๋อท้า bucket เหรอทำไงกวนๆก่อนไหม เดี๋ยวมันจะไม่เย็นนะ เดี๋ยวไม่ได้รับรู้ความรู้สึก
เฮ้ยทำไมมันไม่เย็นวะ
เทน้ำแข็งเข้าไปอีกไม่เย็นก็
ร้อนเลย
อ๋อยกไหวไหม
ไหวเปล่า
น่าจะ
ยกไหวไหม ไม่ไหวพ่อช่วยยกเอาไหม
เอาครับ
โอเค งั้น อ่ะอาลี่ถือถ่ายให้ต่อหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อราดให้นะถืออย่างนี้เฉยโอเค โอเค อ่ะมีอะไรจะกล่าวอีกไหมเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยวใจเย็นๆพ่อช่วย
ไอ้น้ำแข็งมันยาก
มา โอเคนะ ตั้งจิต
อธิษฐาน
อ่ะพร้อมสู้โอเค 1 2 3ไปไหนวันนี้มานี่
คุณเฟรมเลยเว้ย
เดี๋ยวเราเขากล้องนี่ต้องบอกก่อนที่ว่าหาใครต่อหรือเปล่า
หาปูหากันหาเกี๊ยว
แค่นี้
ไม่เอาหาติด้วยดิ
จบแล้วลูก โอเคปิดได้